สวัสดีครับเรนธีรเทพนะครับอย่างที่ ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับในรายการน้องเรนก็ได้หมดหน้าที่การเป็นแชมป์ลงเรียบร้อยได้5สมัยนะครับอย่างแรกต้องขอขอบคุณนะครับทางรายการไม่หมดหนี้ ที่ให้โอกาสน้องเรนนะครับให้ประสบการณ์ดีๆขอบคุณท่านคณะกรรมการนะครับที่ให้คำติชม นะครับให้คำสอนกับน้องเรนนะครับแล้วก็พี่ลิงพี่ไลอันพี่ลีโอพี่แก้มนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านผู้ท้าฝันนะครับที่ให้ประสบการณ์ดีๆกับน้องเรนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมนะครับ ไม่คาดคิดเลยนะครับว่าจะ มาถึงวันนี้ได้นะครับก็ ในวันนี้เนี่ยก็สามารถปลดหนี้ได้นะครับให้คุณพ่อได้แล้วนะครับแต่ว่าความฝันการเป็นศิลปินการเป็นนักร้องของน้องเรนนะครับก็ยัง ไปต่อเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ ขอบคุณนะครับ แม่ๆพ่อๆ FC พี่ๆทุกท่านนะครับที่ตามมาจากรายการไม่หมดหนี้นะครับบอกเลยว่า เยอะมากๆนะครับทุกคอมเมนต์ นะครับทุก คำติชมคำให้กำลังใจน้องเรนอ่าน ทั้งหมดนะครับแต่ว่าไม่สามารถตอบกลับได้เพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับน้องเรนจะ นำคำพวกนี้นะครับไปพัฒนาไปปรับปรุงตัวเองนะครับให้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับ และหลังจากนี้นะครับความฝันของน้องเรนยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนนะครับ ได้เจอน้องเรนที่ไหนนะครับก็สามารถทักทายกันได้นะครับหลังจากนี้ ยังมีผลงานเพลงนะครับของน้องเรนเยอะแยะมากมาย นะครับทางช่อง YouTube ทองแดงโปรโมชั่นแล้วก็แกงส้มโปรดักชั่นนะครับฝาก ช่อง2ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรนนะครับ แล้วก็ บางที อาจจะเจอ น้องเรนนะครับในรายการไหนรายการหนึ่งก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เด็กใต้ตาหวานๆคนนี้ด้วย นะครับผม รักน้องเรนน้อยๆนะครับแต่ขอให้รักนานๆรักตลอดไปนะครับผมหลังจากนี้มีผลงานอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้หมดหน้าที่ของแชมป์ไม่หมดหนี้แล้วนะครับต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ